สวัสดีครับผมคุณผู้ชมนอกสถานที่กันหน่อยครับวันนี้นะ นี่ผมต้องบอกว่าวันนี้นะเรามาขึ้นบูธวันแรกนะครับสำหรับ อ่าวันนี้เอารถมาโชว์ที่ห้างฮกกี นะครับถ้าพี่ไมค์ก็จะมีห้างฮกกีนะครับก็ความใหญ่ก็พอๆกับโลตัสอะฮะคุณผู้ชม นี่ด้านหน้าต้องบอกว่านะครับผมอะ อยู่ข้างหน้าแล้วเพิ่งมาเพราะว่าเพิ่งปล่อยรถเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเซลล์ที่มาเฝ้าบูธเนี่ย นะฮะเขาเฝ้าบูธกันอยู่ไหมหรือว่า แอบไปไหนหรือเปล่า <laughs> มาจับผิดเซลล์กันครับวันนี้ คุณผู้ชมว่าเขาจะอยู่บูธกันไหม นี่วันนี้ก็เอามาโชว์อยู่สองคัน ติดกันก็เป็นมิตซู นะ ของเราก็เป็นอีซูซุ นี่ครับเราเอาเราไม่ได้เอารถใหม่มาโชว์นะเราเอารถทดสอบมาโชว์ นะครับเราทดสอบมาโชว์นี่ก็จะมีสเปซแคปคันหนึ่ง แอบ นึกว่ามาจะไม่เจอเซลล์
โอ้ยมาทำไม
นึกว่าเซลล์หนีงาน
มาทำไม
มาอยู่บูธไง
โอ้ไม่ต้องมาอยู่ไม่ต้องมาอยู่เขาได้รูปได้อะไรเยอะแยะ
<laughs>
เขาจะไปหากินข้าว
มีลูกค้ามาดูรถไหม
ตอนบ่ายโมงนี้
กี่คน
โอ้ยหลายคนอยู่
ได้จองไหม ทำไมล่ะ
ดูเฉยๆดูเฉยๆรถมันสวย
ดูเฉยๆรถสวย
น่าสนใจ อืม แต่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจเนาะ
เป็นไงเศรษฐกิจอ่ะคุณบอกคุณผู้ชมหน่อยเศรษฐกิจเป็นไงอ่ะ
หา <laughs> หาเงินยากใช้เงินง่าย
รายจ่ายเพิ่มขึ้นแต่เงินเดือนเท่าเดิมใช่ไหม
<laughs> อุ้ย ทำงานระดับแบบว่าโอ้โหต้องได้เงินแบบหลายล้านอย่างเงี้ย
นี่นี่คุณผู้ชมนี่เขามีคนคนนี้เขามีธุรกิจเสริมด้วยนะ นี่ตอนนี้เขาเป็นเจ้าของฟาร์มควายนะ ปัจจุบันคุณมีควายกี่ตัวละ
อุ้ยสิบสี่ตัว
สิบสี่ตัวใช้เวลาเลี้ยงกี่ปี
สามปี
สามปีมีสิบสี่ตัวนะฮะ เขาก็เขาเซลล์คนนี้เขาก็จ้างสามีนะครับเบียร์วันละขวด ให้ไปเลี้ยงควาย <laughs> ใช่ไหมคุณ
ไม่ใช่ <laughs>
คุณคิดว่าธุรกิจคุณนี่จะถึงพันล้านไหม
ค่าจ้างแหมตอนนี้ท้องแล้วเจ็ดตัวเนี่ยท้องหมด
อ่าท้องแล้วด้วย
เออ เป็นสายพัฒนาด้วย
เนี่ยเอา
ไม่เอาไม่เอารถหลักหมื่นเงิน
ไม่เอาต้องต้องคว้าหลักแสน
ใช่
อ๋อ
แต่ยังไม่มีใครมาซื้อ <laughs> ติดต่อ
นะนอกจากจะอะไรขายรถนะยังขายควายนะคุณผู้ชมก็
ขายรถไม่พอกินค่ะ
ถ้า ถ้าใครอยากได้ควายก็ทักเซลล์กัลยาไปได้เลยนะฮะ
สรุปว่าเป็นเซลล์ขายรถหรือเซลล์ขายควายคะ
ฮะ ขายรถอาชีพเสริม
อ๋อ
ขายควายอาชีพหลัก
<laughs>
นี่ นี่คุณผู้ชมเราคันนี้มาโชว์นะ เออ คันนี้ผมบอกนิดนึง คันนี้ที่เห็นหน้าอย่างเงี้ยคือเราแปลงหน้าเอานะครับ เนื่องด้วยจริงๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรรถอะครับ ปกติเราจะต้องปลดแล้วนะฮะ สาขาอื่นปลดรถแล้ว เอารถ สองพันยี่สิบสอง มาใช้แล้ว แต่ด้วยรถคันนี้ครับ มันเป็นรถที่เป็นโปรเจกต์ในการแต่งของตัว vcross นะฮะ เนี่ย ซึ่งมีกันชนมีล้อมีอะไรในในสไตล์ของออฟโรด เราก็เลยไม่ปลดคันนี้ ก็เลยใช้วิธีการแปลงหน้าเพื่อเอามาโชว์นะครับ แปลงหน้าเพื่อเอามาโชว์ ส่วนภายในเนี่ย ก็จะต่างกันในเรื่องโทนสีของเบาะนะครับสำหรับตัว สองพันยี่สิบสอง อย่างอื่นก็จะเหมือนเหมือนกันนะ เราอาจจะต้องให้ดูเป็นภาพรถประกอบไปอีกทีหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม อาจจะแบบว่าไม่ได้เป๊ะนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง เอ้ยเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วแปลงหน้ากระจังหน้า ยี่สิบสอง แต่อย่างอื่นก็คล้ายๆกันดูด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวบางคนตกใจ เอ๊ะ เข้ามาดูรถทำไมตัวนี้มันถึงนะครับ มันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมเบาะมันไม่เป็นสีดำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าคันนี้เป็น สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ที่เราไม่ปลดก็อย่างที่บอกไปครับ ชุดของแต่งมันเยอะครับ เพราะว่าไหนจะกันชนหน้า ล้อแม็ก โลบาร์ข้างหลัง นี่ แล้วก็ช่วงล่างอีกนะ ก็เลยไม่ปลดนะครับ นี่ ช่วงล่างก็จะมีโช้ค Profender นะครับ ซึ่งถ้าเราปลดคันนี้ก็คือของมันก็จะติดรถไปหมดเลยนะครับ ก็เลย ยังไม่ปลดนะครับ เอามาใช้ก่อนนะ เอามาใช้ก่อนนะครับ ฉะนั้นภายนอกดูเป็นตัวอย่างได้ แต่ภายในก็คือให้รู้ว่าสีเบาะมันไม่ใช่แค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ถ้าเดินมาดู คันนี้เป็น สองพันยี่สิบสอง แล้ว นี่นะฮะ กระจังหน้าอะไรพวกนี้ก็คือคันนี้เป็นตัวเกรด แอล ดี เอ นะฮะคุณผู้ชม เกรด แอล ดี เอ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ภายในก็นี่เลยนะครับ นี่เข้ามาดูรถมีแอลกอฮอล์นะครับ บีบล้างมือได้นะครับ นี่เบาะแคปเป็นหนัง พนักพิงบุนุ่มนะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่ แล้วก็หน้าจอพร้อมกล้องมองถอยหลังนะครับ กุ๊กไก่พี่ว่าเดี๋ยวต้องซื้อไอ้น้ำหอมมาใส่อ่ะ
อ๋อ น้ำหอมติดรถอะเหรอ
เออ มันกลิ่นอับหน่อยอ่ะ เปิดเข้ามาเดี๋ยวไปซื้อน้ำหอมมาใส่ นี่นะครับฉะนั้นเราเอามาโชว์สองคันนะครับ มิว เอ็กซ์ ไม่ได้เอามานะครับ นะครับ มิว เอ็กซ์ ไม่ได้เอามาก็จะมีสี่ประตูคันหนึ่ง แล้วก็ตัว Space Cab คันหนึ่งนะครับ โต๊ะรับรองมาคุยเงื่อนไขสะดวกแน่นอนนะครับเข้ามาได้นะครับก็ถ้าเดินเข้ามาประตูเนี่ยจะมีประตูหน้าหนึ่ง ประตูตรงนี้ที่ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้นี้นะครับมาเลี้ยวซ้าย นะครับติดกันก็จะเป็นบูธมิซู นะครับมิซูเขาก็เอาอะไรเอาแคปมาโชว์แล้วก็อันนี้อะไร Xpander รถเจ็ดที่นั่งเขามาโชว์นะครับ นะ ก็ ต้องมีจองกันบ้างแหละ <laughs> นะครับต้องมีจองกันบ้าง เขาต้องให้แรปล้อด้วยนะเวลาเข้าห้าง นี่ครับ อยากได้โหดโหดนะ นึกแนวทางการแต่งไม่ออกนะครับเอาแบบพอดีพอดีไม่ต้องดัดแปลงเยอะเปลี่ยนเยอะก็แบบคันนี้เลย นะครับกันชงกันชนหน้านะครับคุณผู้ชม ลูกไก่กินข้าวกันยัง
พี่ยามบอกกินตอนบ่าย
กินที่ไหน
กินที่นี่เนี่ย
ไม่ไอตรงนั้นใช่ไหมไอตรงโซนอาหารใช่ไหม
ใช่
อืม โอเคเลย เอี่ยมใหม่เอี่ยม เข้าคาแคร์มาครับก่อนเข้ามาเป็นรถใช้งานนะเป็นรถใช้งานอาจจะมีริ้วรอยบ้างเป็นปกตินะครับเพราะว่าเป็นเป็นรถใช้งาน นะครับที่เราเอาเข้ามาโชว์ เดี๋ยวผมต้องไปซื้อน้ำหอมมาใส่เพราะว่า คือมันเป็นรถใช้งานอะฉะนั้นกลิ่นมันจะไม่ใช่กลิ่นรถใหม่ละมันอาจจะมีกลิ่นกลิ่นอับกลิ่นอะไรอย่างนี้บ้างนะฮะเดี๋ยวไปซื้อมาเดี๋ยว เวลาลูกค้าเปิดมาดูก็จะได้กลิ่นหอมๆนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม